หลวงปู่ตื้อแนะนำถึงความลี้ลับของจิต ในคราวที่อยู่ปรนนิบัติหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ที่วัดธรรมสามัคคีนั้น หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป ได้รับการสั่งสอนแนะนำถึงความลี้ลับของจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนั่งภาวนา เมื่อเกิดเห็นนิมิตบางอย่างขึ้น แม้จะออกจากสมาธิแล้ว ขณะเมื่อเดินบิณฑบาตก็ยังมองเห็นสิ่งประหลาดๆอยู่เนืองๆ หลวงปู่ตื้อท่านสอนสั่งในเรื่องนิมิตที่เกิดขึ้นว่า นิมิตนั้นจำแนกไปหลายประการ จิตของนักปฏิบัติมีหลายขั้นตอนตามนิสัยบารมีของแต่ละคน พูดถึงผู้มีสมาธิดี จิตใจบริสุทธิ์สะอาด ก็จะปรากฏนิมิตที่แจ่มใส เป็นไปด้วยอำนาจฌานและอำนาจแห่งญาณ ตอนที่หลวงพ่อเปลี่ยนออกเดินบิณฑบาตตามหลังหลวงปู่ตื้อ และพระภิกษุสงฆ์องค์อื่นๆ ท่านมองเห็นผู้คนในลักษณะต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับที่ตาเราเห็นตอนแรกๆ ก็คิดว่าเราไปสร้างนิมิตเอาเอง พอนานๆไปก็เห็นว่าเราพบเรื่องจริงเข้าแล้ว จึงได้นำมากราบเรียนปรึกษากับหลวงปู่ตื้อ แล้วท่านให้ข้อคิดดังนี้ หนึ่ง ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มผ้าสีเหลืองเดินเข้ามาหา แสดงว่าจิตของบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้มีศีลห้าอยู่เป็นปกติ มีสมาธิ มีการปฏิบัติศีลอย่างสม่ำเสมอ ละเว้นจากการทำชั่ว มีใจเป็นพระ เป็นธรรม สอง ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มด้วยผ้าขาว แสดงว่าจิตของบุคคลนั้นมีศีลห้าเป็นปกติ และมีใจเป็นเทพเทวดา สาม ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดานุ่งห่มเสื้อผ้าขาด ผิวคล้ำไม่มีสง่าราศี แสดงว่าจิตของบุคคลนั้นตกต่ำลงไปกว่าความเป็นคน คือมีความคิดแต่จะทำความชั่ว สี่ ถ้านิมิตเห็นบุคคลที่ใส่เสื้อผ้าดำสนิท จิตของเขามีศีลที่ไม่บริสุทธิ์ ใจหยาบ ที่ต่ำไปกว่านั้นคือจะเห็นเป็นลักษณะของเดรัจฉาน เช่น ควาย ต่ำลงไปก็จะเป็นสุนัข ต่ำลงไปก็เป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลาน เช่นงู เป็นต้น หลวงพ่อเปลี่ยนได้รับการบอกเล่าเช่นนี้จากหลวงปู่ตื้อ นับว่าเป็นประโยชน์ยิ่งนัก โอวาทธรรมหลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม วัดป่าอรัญญวิเวก จังหวัดนครพนม ข้อมูลที่มาจากหนังสือ